ฉันแปลกใจ กับคนที่อ่านอัลกุรอานแล้วไม่ได้เข้าใจความหมาย แล้วเขา จะได้อรรถรสในการอ่านได้อย่างไร
พี่น้องครับเรารู้กันว่าอัลกุรอานนั้นถูกประทานลงมาในเดือนรอมฎอน และในค่ำคืนไลลาตุลกอดร์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะตุลอัลกอดร์บอกว่า อินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาตุลกอดร์และแท้จริงแล้วเรานั้นได้ประทานอัลกุรอานลงมาในค่ำคืนของไลลาตุลกอดร์ ท่านอิบนุอับบาสได้อธิบายในหะดีษในอายะห์อัลกุรอานนี้บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ดำรัสกับญิบรีลนะครับโดยที่นำอัลกุรอานทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยนะครับกุรอานจากเลาฮิลมะห์ฟูซลงมาชั้นฟ้าดุนยานะครับในค่ำคืนของไลลาตุลกอดร์นะครับแล้วก็ ไลลาตุลกอดร์ก็เป็นหนึ่งในเดือนรอมฎอนเป็นหนึ่งวันหนึ่งคืนในเดือนรอมฎอนเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานและหลังจากนั้นเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กุรอานลงมาจากเลาฮิลมะห์ฟูซนะครับแล้วก็ให้ญิบรีลนำมายังท้องฟ้าดุนยาแล้วก็ให้ญิบรีลนั้นคอยที่จะทยอยอัลกุรอานตามวาระโอกาสและก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตลอดเป็นระยะเวลา 23 ปีนะครับซึ่งท่านนบีนั้นอยู่ที่มหานครมักกะฮ์นะครับแล้วก็ที่มะดีนะห์10 ปีที่นครมักกะฮ์13 ปีนะครับนี่คือระยะเวลาที่อัลกุรอานนั้นได้ถูกประทานลงมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบางรายงานบอกว่าอัลกุรอานนั้นถูกลงมาในยามค่ำคืนที่ 27 บางคนก็บอกว่าวันคืนที่ 17 ถ้าอิบนุกะซีรนะครับและบอกว่าเป็นคืนที่ 17 ของเดือนรอมฎอนบางรายงานก็บอกว่าเป็นค่ำคืนที่ 24 ของเดือนรอมฎอน
มาใคร่ครวญอัลกุรอานกันเถิด มาใคร่ครวญอัลกุรอานกันเถิด